ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหาร ใกล้เมืองสาวัตถี พระพุทธองค์ทรงเรียกประชุมพระภิกษุสงฆ์และทรงแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อศีลอุโบสถ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการ อันบุคคลเข้าอยู่แล้วย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก มีความแพร่หลายมาก ประการแรก อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ได้ละเว้นแล้วซึ่งการเอาชีวิตผู้อื่น ได้ละทิ้งซึ่งศาสตราวุธทั้งหลาย มีความละอายต่อการทำชั่ว และมีความเห็นอกเห็นใจในสรรพสัตว์ทั้งหลาย อรหันตสาวกทั้งหลายรู้ซึ้งแล้วถึงความเห็นที่ถูกที่สรรพสัตว์ทั้งหลายรักชีวิตของตน ไม่มีสัตว์ใดที่อยากถูกฆ่า การฆ่าหรือทำร้ายชีวิตผู้อื่นนำมาซึ่งกรรม และภพชาติอันไม่น่าปรารถนา ดังเช่นนรกภูมิ ผู้ซึ่งละเว้นแล้วในการตั้งใจเอาชีวิตผู้อื่น รู้ถึงความละอายต่อการทำชั่ว และมีความเห็นอกเห็นใจต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เข้าใจแล้วว่าตนกำลังเดินตามทางของพระอรหันต์ ศีลนี้ตนรักษาดีแล้ว นี่คือศีลข้อแรกของศีลอุโบสถ ประการที่สอง อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ ละเว้นแล้วซึ่งการเอาของผู้อื่นโดยที่เขาไม่ได้ให้ จะพึงเอาแต่สิ่งที่ได้ให้แล้ว และมีเจตนาที่จะเอาในสิ่งที่ให้แล้วเท่านั้น จะไม่เป็นขโมย การกระทำของพระอรหันต์ไม่มีข้อให้ตำหนิได้ อรหันตสาวกรู้ซึ้งแล้วถึงความเห็นถูกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งสมบัติของตน ทุกสรรพสัตว์ต้องทุกข์ใจเมื่อสมบัติของตนถูกขโมยไป การลักขโมยนำมาซึ่งกรรมและภพชาติอันไม่พึงปรารถนา ดังเช่นนรกภูมิ สำหรับผู้ที่เว้นแล้วซึ่งการเอาของที่คนไม่ได้ให้ ผู้นั้นจะไม่เอาสิ่งที่คนอื่นไม่ให้ มีเจตนาที่จะเอาแต่สิ่งที่ผู้อื่นให้เท่านั้น และรู้ว่าตนกำลังเดินตามทางของพระอรหันต์ ศีลอุโบสถนี้ตนรักษาไว้ได้ดีแล้ว นี่คือศีลอุโบสถข้อ2ประการที่3อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้ละเว้นแล้วซึ่งสิ่งที่มาพรากพรหมจรรย์ ละเว้นแล้วจากการประเวณีทั้งหลาย และประพฤติตนอยู่ในความบริสุทธิ์ การประพฤติประเวณีเป็นชีวิตของผู้ที่ยังครองเรือน อรหันตสาวกเข้าใจด้วยความเห็นที่ถูกว่า การประพฤติทางเพศไม่นำไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น การประพฤติทางเพศเบี่ยงเบนความสนใจให้ไปสู่ความปรารถนา ความยึดติด และความทุกข์ นำไปสู่กรรมและภพชาติอันไม่พึงปรารถนา สำหรับผู้ที่งดเว้นแล้วซึ่งการประพฤติทางเพศ รู้แล้วว่าตนเดินตามทางของพระอรหันต์ อุโบสถศีลนี้ตนรักษาดีแล้ว นี่คือศีลอุโบสถข้อที่3ประการที่4อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ งดเว้นแล้วซึ่งการใช้คำพูดที่ทำร้ายผู้อื่น พูดเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตน และไม่สร้างโทษ คำพูดของท่านหนักแน่นและประกอบไปด้วยเหตุผล อรหันตสาวกเข้าใจด้วยความเห็นที่ถูกว่า คำพูดสามารถทำร้ายผู้อื่นได้ คำพูดที่เป็นอันตรายสามารถนำไปสู่ความโกรธ การทะเลาะวิวาท ความก้าวร้าว ปัญหา กรรมที่ไม่พึงปรารถนา และการเกิดใหม่ในภพที่ไม่พึงปรารถนา สำหรับผู้ที่งดเว้นการใช้คำพูดที่สร้างภัย รู้แล้วว่าตนได้เดินตามทางของพระอรหันต์ อุโบสถศีลนี้ตนรักษาดีแล้ว นี่คือศีลอุโบสถข้อที่4ประการที่5อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ งดเว้นแล้วซึ่งน้ำเมา และสิ่งเสพติดอันนำไปสู่ความประมาท และความสะเพร่า อรหันตสาวกเข้าใจด้วยความเห็นที่ถูกว่า ไม่มีประโยชน์ที่ยืนยาวถาวรในการเสพสิ่งมึนเมา จิตของเราเสื่อมลงตามธรรมชาติ ความมัวเมาจะเร่งให้ความเสื่อมเกิดเร็วขึ้น จิตของเราสำคัญอย่างยิ่งในการยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ หากจิตของเรามัวเมาแล้ว ความสามารถในการเข้าใจพระธรรมคำสอนก็จะไม่เต็มร้อย ทำให้เสียประโยชน์ไป และทำให้เข้าใจธรรมะได้ยากขึ้น สิ่งนี้จะนำไปสู่กรรม และภพชาติอันไม่พึงปรารถนา สำหรับผู้ที่งดเว้นการเสพน้ำเมาและสิ่งมึนเมา รู้แล้วว่าตนได้เดินตามทางของพระอรหันต์ อุโบสถศีลนี้ตนรักษาดีแล้ว นี่คือศีลอุโบสถข้อที่5ประการที่6 อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ รับประทานอาหารในกาลที่เหมาะสม และจะไม่รับประทานอาหารในยามที่ผิดกาล อรหันตสาวกเข้าใจด้วยความเห็นที่ถูกว่า อาหารเป็นเพียงยาเพื่อรักษาความหิว และรู้ว่าควรกินยาเมื่อจำเป็น การกินยาในยามที่ไม่จำเป็น เป็นเพียงการสนองความอยากเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นการสูญเสียเวลาที่มีคุณค่า ทำให้ใจฟุ้งซ่าน และดึงเราให้ห่างจากการพ้นทุกข์ สำหรับผู้ที่งดเว้นการรับประทานอาหารในกาลที่ไม่เหมาะสม รู้แล้วว่าตนได้เดินตามทางของพระอรหันต์ อุโบสถศีลนี้ตนรักษาดีแล้ว นี่คือศีลอุโบสถข้อที่6ประการที่7 อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ งดเว้นแล้วซึ่งการร้องรำทำเพลง เต้นรำ เล่นดนตรี และการชมสิ่งบันเทิงใจ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคของทางอันเจริญ และจะไม่ประดับร่างกายด้วยเครื่องประดับ ดอกไม้และเครื่องหอม อรหันตสาวกเข้าใจด้วยความเห็นที่ถูกว่า จุดประสงค์หลักของชีวิตคือการหาหนทางเพื่อการหลุดพ้น การร้องเพลง เต้นรำ ดนตรี ความบันเทิง เครื่องประดับ ดอกไม้และเครื่องหอม เป็นสิ่งรบกวนจิตใจ ทำให้ใจหลงไหลยึดติด นำไปสู่การเกิดภพชาติและความทุกข์ สำหรับผู้ที่งดเว้นความบันเทิงเหล่านี้แล้ว รู้แล้วว่าตนได้เดินตามทางของพระอรหันต์ อุโบสถศีลนี้ตนรักษาดีแล้ว นี่คือศีลอุโบสถข้อที่7ประการที่8อริยสาวกพึงพิจารณาว่า อรหันตสาวกทั้งหลาย ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ งดเว้นแล้วซึ่งการนอนบนที่นอนสูง ท่านยินดีที่จะนอนบนที่นอนต่ำ หรือฟูกที่ทำจากหญ้า อรหันตสาวกเข้าใจด้วยความเห็นที่ถูกว่า ความสบายนำไปสู่การยึดติด ซึ่งนำไปสู่การเกิดภพชาติและความทุกข์ สำหรับผู้ที่งดเว้นจากการนอนบนที่นอนสูง เตียง ตั่ง และฟูก อันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ รู้แล้วว่าตนได้เดินตามทางของพระอรหันต์ อุโบสถศีลนี้ตนรักษาดีแล้ว นี่คือศีลอุโบสถข้อที่8เมื่อพระพุทธองค์แสดงพระธรรมเทศนาจบ เหล่าภิกษุสงฆ์ต่างปลื้มปิติยินดี และอนุโมทนากับคำสอนของพระพุทธองค์ คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง แชร์ความเห็นได้ในคอมเมนต์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะชอบคลิปวิดีโอนี้ คลิกไลค์หากคุณชอบ คลิก Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป และขอเชิญร่วมทำบุญเพื่อสนับสนุนโครงการ animation พุทธศาสนาของเรา